ก็มาถึงนาบอนะ บ้านใหญ่บ้านดังนะครับ <laughs> ของเมืองเซโปนนะ มันเป็นสามแยกนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปวีระบุรีนะครับ อีก50กว่าหลัก บ้านนาบ่อนะครับ ทางยังไม่ลาดยางสักทีหนึ่งนะครับ เป็นบ้านผู้ไทยนะครับนาบ่อ ก็อีก 4-5 หลักก็ถึงเซโปนแล้วนะครับ โอ้โหมีร้านกาแฟด้วยหันอยู่หันนะ
หากระเปิด
หากระเปิด
ตอนที่ผมมาครั้งก่อนนะยังไม่เปิดเนี่ยกำลังสร้าง ล่าสุดนะ
ปั๊มน้ำมันหลายปั๊มนะครับนาบ่อเนี่ย มันล้วนๆ โอ้รถบรรทุกมัน เต็มเลยครับ ก็มาถึงเมืองเซโปนแล้วนะครับ รถบรรทุกเยอะครับ ผ่านเส้นนี้นะฮะ ไปประเทศเวียดนามนะ เฮือนพักคำเวียงเที่ยงมาลัย มาทีไรก็พักแต่ตรงนี้นะครับ ร้านขายเงินอะไรเนี่ย
แล้ว เมืองเซโปน สบายดี
เบิ้มเซปูน
เซโปนแขวงสะหวันนะเขต
เค้ก เบเกอรี่อร่อยนะครับเบิ้มเซปูน โอ้อันนี้ ถนนทำทางอันนั้นนะครับ
สาวเซโปน โรงแรมเวียงไซ
หานเวียงใส่ เที่ยงมาลัยอีก พัฒนาลาว
สบายดีเซโปน ร้านกินดื่มยา ร้านอาหาร
เซโปนมินิมาร์ท แล้วก็เซบังเหียงนะครับ
น้ำแห้งบ่
บ่แห้งได้โอ้ถือว่าโอเคอยู่นะ เอา ขุดแร่ด้วยนะครับ ขุดทรายขุดอะไรต่างๆนะฮะก็น้ำอาจจะขุ่นหน่อย
ไปเว้าบ่รู้เรื่อง ไปฟังบ่รู้เรื่องบัดนี้ก็เว้าดีกันนะบัดนี้
บ้านดงนะครับแล้วเราจะเลี้ยวขวาไป เมืองนองนะครับไปเซรนองเลี้ยวขวานี่ละ
ยากดีเนาะได้บ่
คนเวียดนามมาทำมาหากินที่นี่เยอะนะครับร้านอาหารอร่อยๆเยอะมากเลยนะครับเวียดนาม ไม่ไกลก็จะเป็นชายแดน ประเทศเวียดนามแล้วนะครับ บ้านแดนสวรรค์ รถบรรทุกเยอะครับ รถขนมันขนกล้วยขนแร่ธาตุ เพียบ
รถหลายเนาะ
เราก็จะมาดงใหญ่นะครับ เมื่อกี้จริงๆดงน้อยเด้อ ดงใหญ่ในผู้สาวงามเด้อบ่าวมันมักมาย้อนผู้สาวงามแม่นบ่มัน <laughs> ทั้งผู้สาวทั้งแม่ห้างแม่ไม้ บ้านผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยนะครับ สาวผู้ไทยไปซิเลอร์นั่นแหละ
ขึ้นได้บ่รถยนต์นี่
ได้ เอา อันนี้ขัว อู่นะครับตอนนี้เด็กน้อยเล่นกันอยู่ ทำหน้างงเลยเนี่ยว่าไพ่แต่ว่า ทำหน้ายง อันนี้บ้านน้องปุ้ยนะครับเคยมากินข้าวเอ้ย เคยมานั่งเล่นอยู่ โอ้บักมี่เต็มเลยเด้ ไล่งัวไปเลี้ยงนะครับ
12 ตัว ขอจะตัวหนึงแหน่ ผมจะเลี้ยงขอจะตัวหนึงแหน่
แสงได้หน่อยเหลือตารางเจ้ามีเห็นบ่
<laughs>
แสงเหลือตาราง
บรรยากาศนะครับ
ก้นเนาะมันเป็นเล็กนะ
ตรงนั้นคือเรือระเบิดนะครับนะเรือระเบิดนะครับทำจากระเบิดนะครับแล้วก็โน่นเด็กๆก็กำลังเล่นน้ำกันนะครับ เซโปนนะครับ เพิ่นมาหาปลาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้แหละครับ อันนี้ขัวเบตงนะครับ นี่นะเพิ่นก็ พายเรือไปใส่มองนะครับ ไปไหลมองโอ้แล้วกำลังเผาป่าจูดป่า ขัวเบตง ขัวคอนกรีตนะครับ อันนี้คือขัวอู่ขัวเขียวเขาเอิ้น โอ้เด็กๆเล่นน้ำกันนะครับแต่น้ำมันขุ่นแล้วนะฝนมันตกนะครับน้ำมันก็ขุ่นนะครับ โอ้ไม่ไหวแดดสู้แดดไม่ได้ครับ ชักจะไม่ไหวแล้ว นะครับบ้านดงเฮือน ที่บ้านดงนะครับเป็นเฮือนผู้ไทยนะ อันนี้เพิ่นยังมีแต่ก่อนเพิ่นจะตำข้าวอยู่ครกตำข้าวแต่ตอนนี้ ไม่ได้ตำแล้วนะครับ ก็เฮือนเก่าๆก็จะเห็นสร้างบนก้อนหินแค่นี้นะ เฮือนนี่จักปีละพ่อ
ว่าเออนี่
จักปีละเฮือนนี่
10 กว่าปีแล้ว
ฮะ
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีเนาะ ตะกี้ตะเก้าก็ยังตำข้าวเนาะ
โดย
<laughs> ตอนนี้ ไม่ได้ตำแล้ว
บ่หมดสมัยแล้ว
หมดสมัยแล้ว <laughs> ตอนนี้ทันสมัยแล้วเพิ่นบ่ได้ตำข้าวแล้วเด้อ พุ่นบ่ที่เอ้ยปุ้ยมักไปเล่งนะบ่
ปล่อย
อยู่ภูอุ่นบ่ ภูพุ่นบ่
เร็วนะ
เออ
เลี้ยงตาม
เป็นว่าเพิ่นบ่าวเพิ่นที่ไปเล่งโง่คือไปสายแท้ ไปบ่ายเลย ไปเล่งตอนบ่ายเด้อเพิ่นว่าโอ้ เดินทางต่อนะครับ ไปดองเมืองนอง มาเล่นกับน้องปุ้ยนะครับ <laughs> ตอนแรก นึกว่าไม่อยู่คุณวะ บ่าวมันว่าบ่อยู่คุณวะ เออ ทิปบายบายทิป น้องสาวล่า <laughs> อยู่วัดนะครับ แคมเซโปน
สี่คน ข้ามน้ำบ้าน
เซโปน
สองหัว
โอ้ ทางงัวข้ามนี่น้อง ทางที่งัวข้ามนี่เนาะ
เข้าเขตเมืองนองมาพอสมควรแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ถึงเมืองนอง
อ๋อที่แล้วบ้านนี้ครับ
บ้านนากอง
ปั๊มน้ำมันข้างทางครับ
มันดิบ700นะครับ ราคาต่ำมากเลยนะ เมื่อกี้นี่พ่อโค้งหวาดเสียว โค้งนี้วิวสวยนะครับ ลงภูตรงนี้นะครับ ถนนเส้นนี้นี่จริงๆแล้ว landscape สวยนะครับ ถึงว่าจะไม่มากมายแต่ก็ถือว่าสวยของสะหวันนะเขตนะครับ จากเซโปนมาเมืองนองนะ
เจอกันอยู่บ้านพระเจ็ดเปียกเด้อบ่าวเด้อ
บ้านนี้บ้านดงนาสารนะครับเนี่ยกำลังที่เจริญที่บ้านนี้อันนี้ฮะ800มันดิบ800นะครับ ราคาต่ำมากเลยปีนี้นะครับ บ้านนี้มันเป็นสามแยกนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเจริญนะครับ สามแยกข้างหน้าสี่แยกนะครับ ไม่ใช่สามแยกนะครับ ซ้ายนี่ไปชายแดนนะครับ มันจะมีเส้นทางธรรมชาติอยู่นะครับ ไปชายแดนนะซ้ายมือนะครับ แต่ขวามือนี่ไป ปัจจเตียนนะครับ ไปแก้งลิ้นนั่นแหละครับ บ้านสดี8บ้านสวง ใกล้ๆนะครับ บ้านสวง แต่เราจะสื่อไปนะครับ สื่อไป ขี้ฝุ่นไงงองยังโบราณอย่าง ไม้บิก เมืองนอง8หลักนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปหาที่พักก่อน ถนนจากเซโปนมาเมืองนองไปตะโอ้ยนี่ก็คือตัดตาม ถนนสายโฮจิมินห์นะครับ หรือโฮจิมินห์เทรลนะครับ พวกที่ชอบเรื่องสงครามก็คงจะ รู้ดีนะครับ จากเซโปนไปเมืองวังไปบัวลพานะครับ ก็ นั่นก็คือโฮจิมินห์เทรล ไปหลังคลังมีแต่ขุมระเบิดนะครับ <laughs> แม่เราพูดเห็นบ่ ขุมระเบิดนะขุมใหญ่ๆเลยนะครับ <laughs> ตรงบัวลพานะครับ ส่วนจุดเริ่มต้นของโฮจิมินห์เทรลก็คือ นาแปพาสนะครับบ้านนาแปเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซนะครับไม่ใช่ ผม หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่า เป็นเชียงขวางไม่ใช่นะครับ มันคนละยุคกันนะครับ เราก็จะกำลังจะเข้าสู่ตัวเมืองนองนะครับ จะหาที่พักก่อน เมืองนองนี่อยู่สูงจากเซโปนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นอากาศมันจึงดีกว่านะครับอากาศหนาวกว่านะ เวลาหน้าหนาวนี่หนาวมากเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเมืองนอง แสดงว่าฝนดีมากๆเลยครับน้ำเต็มทุ่งนาเลยเนาะ เขียวนะครับน้ำ โอ้ น้ำเต็มทุ่งนาเลยครับนั่นนะน้ำนะในให้นาเนี่ยมีน้ำเต็มเลย
วิไล
ถึงบ้านนองวิไลแล้วนะครับ บ้านนองวิไลก็คือเมืองนองนั่นแหละ เฮือนพักทองอะไรเนี่ย ทองใบเนาะเราเคยนอนนะ ทองใบ เฮือนพักทองใบทองใบเกสต์เฮาส์นะครับ นี่แหละครับ เราจะไปถามก่อนนะครับ สรุปว่าเต็มครับ <laughs> สรุป เต็มครับ อันนี้ว่านะครับคน เขามาเช่าเป็น หลายเดือนเป็นปีเลยนะครับ มาทำกังหันลมนะ
บ้านโพวิไล
ที่เมืองนองนี่ดังนั้นก็ อาจจะหายากหน่อยนะครับต้องลองดูนะครับวนก่อน
ไปก่อนด้วย ไปที่ก่อน ไปก่อน
ไปเลี้ยวขวาก่อนมีเฮือนพักหนึ่งอยู่ทางขวามือ สองเฮือนพักนะ เดี๋ยวขวาหน้าเนี่ย นะครับเอามาประดับนะครับลูกระเบิด
เห็นว่าคน
ฮะ
เห็นเจ้าของ
นี่คนยืนผมแม่นปะ
บอก
โทรหาหน้าเอก
เจ้าของบ่อยู่เพิ่นว่า
เอาระเบิดที่แตกแล้วมาประดับ
อีเบอร์เนี่ย
ก็กลายเป็นประดับเลยนะครับ ระเบิดนะ ระเบิดที่แตกแล้วนะครับก็กลายเป็น เอามาประดับนะฮะที่เมืองนองนี่ก็เยอะนะครับ ระเบิดที่แตกแล้วยังไม่ทันแตกเนี่ยโอ้เยอะมากเลยเซโปนเมืองนองนะเป็นจุดหนึ่งที่ การทิ้งระเบิดหนักหน่วงมากๆเลยสมรภูมิเซโปนนะครับขึ้นชื่อ นะ ระหว่างเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้รบกันนะครับ ก็สรุปว่าที่พักว่างอยู่นะครับ ดูเนี่ยลูกระเบิดใหญ่เลยนะ มาประดับ ก็สรุปว่าได้ที่พักที่เพชรลำเงินเนี่ยนะครับคือละ200,000ห้องแอร์นะครับ เพราะว่าที่นี่มัน จำนวนห้องมันเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าก็ แป๊บๆก็เต็มแล้วล่ะครับ นะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไป บ้านปัจเตียนแก้งลิ้นต่อนะครับไป บ้านน้องดานะครับ เฮือนพักเพชรลำเงินนะครับ โอ้ลมแห้งเว้ย ลมแรงนะครับ